สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่านยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านเข้าสู่ช่องความสุขทาโร่หรือแม่หมอความสุขหัวโตแม่หมอหัวโตนั่นเองค่ะแม่หมอที่มีพลังงานแล้วล่ะพลังงานที่บวกบวกให้กับทุกคนทุกช่วงเวลาในไลฟ์มีดีในดีมีไลฟ์หรือว่าในดีมีดีนั่นเองนะคะโปรดจงใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะขอบคุณคนที่ตามใหม่ติดตามเก่าน้อมรับยินดีรับได้รับกดไลค์กดแชร์นะคะขอบคุณเลยค่ะมาค่ะวันนี้ค่ำคืนนี้มีพลังงานก็คือพลังงานองค์พิฆเนศทั้งที่ไม่ใช่วันพฤหัสคือพลังงานนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์พ่อพิฆเนศต้องการอยากจะสื่อสารกับคุณแด่คุณที่เคารพและศรัทธาพระองค์ท่านนั่นเองนะคะมาที่ท่านอยากจะมาเอ่ยอยากจะมาบอกคุณณช่องเวลานี้คือสิ่งใดคะถ้าคุณเคารพและศรัทธาท่านให้ระลึกถึงองค์พ่อพิฆเนศนั่นเองค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะนี่คืออะไรคะ ถ้าคุณเคารพและศรัทธาพระองค์ท่านคุณเห็นสร้อยต่างๆไหมคะนี่คือถ้าคุณมีสร้อยท่านหรือว่าเคารพและศรัทธาไม่ว่าคุณเคารพศรัทธาสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรก็ตามที่คุณแขวนท่านอยู่หรือคุณที่คุณนะคะตั้งไว้เป็นอยู่ในโต๊ะหมู่บูชาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในโต๊ะหมู่บูชาของคุณท่านบอกว่าถ้าคุณอยากจะประสบความสำเร็จอยากให้มีเงินเข้าในบัญชีของคุณถ้าคุณมีท่านอยู่คุณก็ขอกับท่าน ที่โต๊ะหมู่บูชาได้เลยแต่ถ้าคุณไม่มีท่านให้ระลึกถึงท่านแล้วคุณก็ขอกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในบ้านคุณที่มีโต๊ะหมู่บูชาไม่ว่าจะเป็นเครื่องรางของขลังอะไรต่างๆที่คุณมีนี่ค่ะนี่คือเครื่องรางของขลังสร้อยพระต่างๆที่คุณมีอยู่ในโต๊ะหมู่บูชาของคุณนั่นแหละค่ะเครื่องรางของขลังพวกนี้จะนำพาทรัพย์สินมาสู่คุณคุณจะมีรายได้ถ้าตอนนี้เวลานี้คุณปรารถนาเรื่องรายได้ที่เกี่ยวกับรายได้ต่างๆไม่ว่าจะเป็นค่าโบนัสค่าคอมมิชชั่นรายได้จากค่านายหน้าต่างๆคุณจะได้รายได้เข้ามาเป็นกอบเป็นกำให้คุณ นะคะ ตั้งจิตอธิษฐานให้แน่วแน่ต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่โต๊ะหมู่บูชาของคุณหรือถ้าคุณมีพระองค์ท่านอยู่ที่บ้านที่โต๊ะหมู่บูชาคุณก็ขอตั้งจิตอธิษฐานได้เลยค่ะแต่เวลาตั้งจิตอธิษฐานให้คุณมีความมั่นใจนะคะนี่คือแล้วท่านก็จะมอบโชคลาภสิ่งดีๆให้กับคุณเมื่อคุณได้รับโชคลาภแล้วนะคะให้คุณทำตัวให้เงียบที่สุดแล้วก็ทำในสิ่งที่คุณปรารถนาเวลาคุณอธิษฐานจิตท่านบอกว่าเพราะนี่คือ Seven of Swords นะคะ อันนี้คือ Knight of Pentacles 9 เหรียญนั่นเองรายได้ที่จะเข้ามาหาคุณเป็นกอบเป็นกำให้คุณตั้งจิตอธิษฐานได้เลย อันนี้คืออะไรคะ Seven of Swords นะคะ 7 ดาบ รายได้ที่จะเข้ามาเป็นรายได้ที่ ท่านจะมอบรายได้ให้พวกคุณเป็นรายได้แบบลับๆนั่นเองนะคะ รายได้นี้คุณจะต้องมีจิตใจที่แน่วแน่ มีจิตใจที่มั่นคง และไม่เกิน 7 วัน คุณจะได้โชคลาภรายได้ คุณอยากมีรายได้แบบไหนคะ คุณจะมีรายได้แบบนั้นไม่เกิน 7 วันนี้นั่นเองนะคะ นี่คือสิ่งที่ท่านมาสื่อ แต่ถ้าคุณอยากจะไปสักการะพระองค์ท่าน คุณก็ไปสักการะได้เลยค่ะ พรุ่งนี้เป็นวันพฤหัสเป็นเปรียบเสมือนเป็นวันเกิดของพระองค์ท่านนั่นเอง เราก็เลยทำค่ำคืนนี้นะคะ คุณจะได้ ถ้าคุณว่างคุณก็ไปสักการะพระองค์ท่านได้เลย แล้วสิ่งที่คุณปรารถนานะคะ ไม่เกิน 7 วัน แต่คุณจะต้องมีจิตที่แน่วแน่นะคะ บอกกับท่านไปเลย คุยกับท่านไปเลยว่าคุณเจออุปสรรคปัญหาอะไร เขียนลิสต์ไปเลยค่ะ แล้วคุณจะได้ภายใน 7 วันนั่นเอง และตอนนี้เวลานี้ สิ่งที่พระองค์ท่านมาสื่อคุณ ท่านอยากบอกอะไรคุณคะ ณ ตอนนี้เวลานี้ค่ะ Oh my god คุณไม่มีเงิน ท่านมองเห็นคุณว่าคุณไม่มีเงินค่ะ ใช่ไหมคะ บางคนไม่มีเงินเลย รู้จักตอนนี้เวลานี้เหลือเงินไม่เท่าไหร่เลย เหลือเงินน้อยมากในบัญชีของคุณ เพราะฉะนั้นให้คุณลิสต์รายการบัญชีต่างๆ รายรับรายจ่าย และให้โฟกัสในอนาคต อย่าโฟกัสแค่2เหรียญ อย่าโฟกัสแค่5เหรียญแบบนี้ แต่ให้รู้ว่าในอนาคตคุณปรารถนาให้ตอนนี้เวลานี้ท่านกำลังมองว่าคุณไม่มีเงินเลย ถึงคุณจะมีฐานะอะไรก็ตามแต่ถามว่ามีเงินไหม มันพอมีรายรับรายจ่าย แต่มันไม่มีเงินเก็บนั่นเอง สิ่งที่ท่านอยากจะมาสื่อสารกับคุณ คุณตั้งจิตอธิษฐานค่ำคืนนี้ ถ้าบ้านคุณมีองค์พระพิฆเนศหรือมีโต๊ะหมู่บูชา หรือว่าคุณนับถือศาสนาอะไรก็ตาม คุณขอกับศาสนาของคุณนั่นแหละค่ะ ช่วงกลางคืนหรือช่วงไหนก็ได้ แล้วท่านจะมอบเงินทองมาให้คุณตามที่คุณปรารถนา เวลาตั้งจิตอธิษฐาน อย่าขอเกินกำลังตัวเอง อย่าขอเกินบุญตัวเองนั่นเองนะคะ และยังไงต่อคะ สิ่งที่ท่านมองเห็นคุณณขณะนี้ โอ้ my god ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณคุณไม่มีทางขาดแคลนค่ะ ภายใน 7 วันนี้นะคะ คุณจะมีเงินหลั่งไหลเข้ามา บางคนจะได้เงินมาจากสิ่งที่คุณลงมือทำ คุณทำอะไรคะ คุณทำงานลับๆ คุณลงมือทำอะไร เพราะว่ามันขึ้น Seven of Swords สิ่งที่คุณลงมือทำลับๆ มันจะเกิดเป็นเงิน ให้เข้ามาในบัญชีของคุณ คุณอาจจะเป็นอินฟลูเอนเซอร์หรือเป็นครีเอเตอร์เป็นยูทูบเบอร์แบบแม่หมอก็ได้ หรือ ภายในไม่กี่วันนี้ภายใน 7 วันนี้คุณจะได้มีเงิน เงินนี้เป็นเงินเดือน เงินเดือนที่ได้มากกว่าแต่ปกติ ปกติคุณอาจจะได้ 50,000 เงินเดือนครั้งนี้คุณจะได้มากกว่า 50,000 แล้วมากกว่า 50,000 แถมยังมีชื่อเสียงโด่งดัง เพราะคุณได้ทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่าง คุณไม่ต้องกังวลว่าคุณจะไม่มีเงินอีกต่อไป เพราะ 8 เหรียญยังไงก็มีเงิน แล้วมีเงินเก็บ มีเงินออม มาพร้อมกับชื่อเสียง คุณจะได้เงินเดือนปรับเงินเดือนขึ้น 2 เท่า บางคนจะมีเงินลับๆเข้ามานั่นเองนะคะ เงินลับๆในครั้งนี้ไม่ใช่เงินเดือนโดยตรง แต่อาจจะเป็นเงินโบนัสด้วยนั่นเองต่อค่ะ Oh my god ท่านบอกว่าแฮงแมน นะคะ คิดทบทวนให้ดีๆ ณ ตอนนี้เวลานี้อย่าพยายามนะคะ อะไรที่เรารู้จักรอ ท่านบอกว่าเย็นให้พอรอให้เป็นแล้วรู้จักจังหวะเวลาไม่เกิน 7 วันนี้ ใจเย็นๆ หรือบางคนใจร้อนบางทีสิ่งที่เราใจร้อนมันจะนำให้เรามีแต่เสียกับเสียนะคะ เมื่อไหร่คุณเห็นไหมคะว่าความใจร้อนมันไม่ช่วยให้อะไรเราดีขึ้น แม้แต่เรื่องน้ำท่วมส่งกำลังใจให้พี่น้องชาวใต้ทุกๆจังหวัดที่เกิดสภาวะน้ำท่วมนะคะ เพราะฉะนั้นทุกคนเป็นกำลังใจให้แล้วก็ให้ทุกคนใจเย็นๆนะคะ ความหวังมีเสมอคนไทยไม่ทิ้งกันนั่นเองนะคะ เหมือนชีวิตคุณนะตอนนี้เวลานี้ทุกสิ่งทุกอย่างให้เป็นไปตามจังหวะชีวิต คุณเคยขาดแคลนอยู่ แล้วคุณก็อยากได้อยากแบบมีแบบนั้นแบบนี้ภาวนาแล้วภาวนาอีกก็ยังไม่ได้ได้เลย เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ที่คุณวางให้ลงปลงให้ได้ สิ่งนั้นจะเข้ามาหาคุณเร็วมากขึ้นจงมีความอดทนนั่นเองต่อค่ะ Oh my god ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ แล้วคุณจะมีเงินเก็บเงินออม ยิ่งคุณนะคะโปะวางให้ลงปลงให้ได้มากเท่าไหร่ คุณก็จะมีเงินเก็บเงินออม นี่คือแล้วท่านก็บอกว่าการที่ ท่านยังไม่มอบอะไรให้คุณเวลาคุณไปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นองค์พิฆเนศนะคะ แต่องค์พระพิฆเนศท่านมีฤทธิ์ท่านมีเดชท่านเป็นองค์ประธานที่เกี่ยวข้องกับศาสนาที่เกี่ยวกับความสำเร็จนะคะ การที่ท่านสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ที่ท่านยังไม่เปิดให้คุณได้เจอสมบัติของคุณ เพราะท่านต้องการให้คุณได้เรียนรู้ให้รักเงินมากกว่านี้ บางคนอาจจะแย้งว่าแม่หมอก็รักเงินแล้ว แล้วทำไมเงินยังไม่มาหาเรา เพราะเมื่อไหร่ที่คุณมีความอยาก เมื่อนั้นกฎของความขาดแคลนจะไม่มาหาคุณเลย แล้วคุณบอกว่าเมื่อไหร่ก็รอไปค่ะ เมื่อไหร่ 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 แต่คุณเปลี่ยน mindset บอกว่าฉันได้แล้ว รับแล้ว ฉันมีความสุขแล้ว พูดแบบนี้กับตัวเองนะคะ แล้วสิ่งดีๆจะเข้ามา แล้วท่านจะให้ password ตู้เซฟของคุณนี่ค่ะ แล้วท่านบอกว่าเมื่อหลุดพ้นออกจากความขาดแคลนแล้ว ให้รู้จักเก็บออมเงิน และที่สำคัญอย่าให้ใครรู้เด็ดขาดว่าคุณมีทรัพย์มีสินมีเงินทองมากมายขนาดไหน นี่คือท่านจะประทานตู้เซฟให้กับคุณ คุณไม่ชอบเหรอคะ การที่มีตู้เซฟเก็บเงิน หมายถึงว่าตู้เซฟนั้นจะมีเงินจำนวนมหาศาลนั่นเองต่อค่ะ คุณมีความลังเล การติดต่อสื่อสารความไม่มั่นใจนี่คือ Two of Swords นั่นเองนะคะ Two of Swords หมายความว่าคุณยังมีความลังเล ความไม่มั่นใจในสิ่งที่อยากได้ แต่ไม่อยากเสียบางสิ่งบางอย่างไป อย่างเช่น สิ่งทุกอย่างมันมีการลงทุนค่ะทุกคนค่ะ เหมือนคุณอยากถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1 แต่คุณซื้อแค่ 20 บาทนะคะ คุณจะได้ 6 ล้านได้อย่างไรกันเล่านั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเวลานี้ให้คุณโฟกัสในสิ่งที่อยู่กับคุณปัจจุบันนั่นเองค่ะ อย่าฟังเสียงรอบข้างต่อค่ะ Oh my god ขอบคุณค่ะขอบคุณภายในไม่กี่วันนี้และตลอด 2 เดือนนี้โลกใบใหม่ถ้าคุณรอคอยงาน นะคะ ตอนนี้เวลานี้งานใหม่กำลังเข้ามาเป็นงานที่2 งานที่เกี่ยวข้องกับออนไลน์ ตอนนี้หรือเวลานี้คุณลงมือทำแล้วแหละค่ะ เรื่องธุรกิจที่2 แต่คุณยังขาดความมั่นใจแน่นอนละทำงานครั้งแรกมันอาจจะยังไม่มีกำไร อย่าเพิ่งไปโฟกัสเรื่องกำไรถ้าคุณทำงานที่2 แต่ถ้าทำงานหนึ่งน่ะคุณตั้งตัวได้แล้ว งานที่2มันยังตั้งตัวไม่ได้ ให้ทำไปก่อนสัก1เดือน พอ1เดือนเนี่ยมันยังไม่เห็นกำไรแสดงว่านั่นยังไม่ประสบความสำเร็จหรือเรายังไม่มีความพยายามมากพอคิดแบบนี้นะคะ แล้วพอเดือนที่2มันยังไม่เห็นผลกำไร เราค่อยหาวางแผนคิดวิธีใหม่นั่นเองนะคะสำหรับธุรกิจที่2ของคุณโอกาสใหม่สิ่งใหม่ๆกำลังจะเข้ามายังไงต่อคะ Oh my god ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะบางคนต้องการปรารถนาจะมีทรัพย์มีสินคุณจะได้ทำธุรกิจเกี่ยวข้องกับต่างประเทศค่ะ เพราะนี่คือโลกใบใหม่ของคุณบางคนจะได้เดินทางไปต่างประเทศ ทุกประเทศคุณได้ไปแน่นอนค่ะ แต่บางคนอาจจะไม่ได้เดินทางไปต่างประเทศ แต่จะได้ทำธุรกิจค้าขายเกี่ยวข้องกับคนชาวต่างชาติ เงินทองของคุณจะได้มาจากโลกออนไลน์ก็ได้ เพราะมันขึ้น8 8เหรียญแล้วก็ The World นั่นเอง ธุรกิจการงานการค้าการขายของคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่นะคะ ตอนนี้เวลานี้นะคะกำลังจะเข้ามาบางคนจะได้เดินทางไปท่องเที่ยว มีเงินเก็บเงินออม จงใช้ชีวิตทุกวันให้มีความสุขนะคะ อย่ารอให้สมหวัง อย่ารอให้มีความพร้อม เพราะความพร้อมไม่มีอยู่จริง สิ่งที่คุณเห็นนะคะ อุทกภัยครั้งนี้ไม่มีความพร้อม แต่เราจะต้องทำทุกวัน มีสติอยู่กับตัวเองตลอดเวลานั่นเองนะคะ บางสิ่งบางอย่าง เมื่อเราพร้อมเห็นไหมคะ เมื่อเรามีทรัพย์มีสิน นี่คืออะไรคะ The World นะคะ ตอนนี้เวลานี้ ลงมือทำในสิ่งที่คุณอยากจะทำ แล้วสิ่งดีๆกำลังจะเข้ามาหาคุณ ถ้าคุณไม่ได้เดินทางไปต่างประเทศนะคะ โลกนี้ความสุขกำลังจะเข้ามาหาคุณนั่นเองต่อค่ะ Oh my god นี่คืออะไรคะนะคะ นี่คือ Three of Swords คุณมีความกังวล ความไม่มั่นใจ คุณเป็นคนที่ขาดความเชื่อมั่น วิตกกังวล อันนี้ก็ไม่ดี อันนั้นก็ไม่ดี อะไรประมาณนี้ค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นจงมีความมั่นใจ จงเชื่อมั่นว่าคุณทำได้นะคะ ความวิตกกังวล คุณมีความวิตกกังวลในเรื่องการงาน ธุรกิจของคุณนะคะ ถ้าคุณมาเจอคลิปนี้แล้ว ให้คุณรู้ว่านี่คือข้อความจากองค์พิฆเนศที่ท่านกำลังมองคุณอยู่ มองสิ่งที่คุณกำลังลงมือทำ แล้วคุณก็ยังมีความลังเล ไม่มั่นใจในความสามารถของตัวเอง คุณกำลังเอาตัวเองไปเปรียบเทียบอยู่กับใครหรือเปล่าคะ ไม่ต้องเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่น ไม่ต้องเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนที่ด้อยกว่า ถ้าคุณเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนที่ด้อยกว่า คุณจะไม่มีการพัฒนาตัวเอง และไม่ต้องเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคู่แข่ง กับคนที่เก่งกว่าคุณ เพราะมันจะทำให้คุณด้อยค่าตัวเอง เพราะฉะนั้นให้คุณ balance ชีวิต เปรียบเทียบพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นทุกวันทุกวันเท่านั้นพอค่ะ เปรียบเทียบกับตัวเองนะคะ ไม่ต้องไปเปรียบเทียบกับคนที่ด้อยกว่า หรือเปรียบเทียบกับคนที่เก่งกว่าเรานะคะ มันมีแต่เสียกับเสียนั่นเองค่ะ แล้วยังไงต่อคะ Oh my god อุปสรรคปัญหา นี่คืออะไรคะ อุปสรรคปัญหา 8 นะคะ 8 ดาบ Eight of Swords อุปสรรคปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างมันจะคลี่คลายได้ด้วยตัวของคุณเอง เมื่อคุณ balance จังหวะชีวิต และเชื่อมั่นศรัทธาในตัวเองในความสามารถของคุณ เมื่อนั้นปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างมันจะคลี่คลายออกได้ง่ายๆ เหมือนคุณมีปมเชือกหลายๆปม สุดท้ายเมื่อคุณมีสมาธิ คุณจะแก้ ปมเชือกปมนั้นออกจนหมดนั่นเองด้วยความสามารถด้วยสติปัญญาของคุณนั่นเองค่ะนี่คือพลังงานที่องค์พระพิฆเนศมาบอกคุณมาสื่อสารกับคุณให้คุณได้รู้ให้คุณได้เข้าใจสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณภายใน7วันนี้สิ่งที่คุณเจออุปสรรคปัญหาจงใช้สติมากกว่าอารมณ์ทุกสิ่งทุกอย่างอย่าให้จิตเป็นนายอย่าให้กายได้เป็นบ่าวตัวของคุณนะคะต่อค่ะ Oh my god ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนี่คือองค์พระพิฆเนศมาสื่อสารกับคุณไม่ว่าคุณจะนับถือศาสนาอะไรถ้าคุณได้ดูคลิปนี้พระองค์ท่านมามอบความสุขให้กับคุณแล้ว The Hierophant สิ่งที่คุณลงมือทำสิ่งที่คุณปรารถนาคุณตั้งจิตอธิษฐานนะคะแล้วท่านจะมอบกุญแจแห่งความสำเร็จให้กับคุณคุณเห็นไหมคะนี่คือองค์พระพิฆเนศมาสื่อสารกับคุณแต่ถ้าคุณไม่ได้มีพระพิฆเนศอยู่ที่บ้านหรือว่าคุณอยากไปสักการะท่านนะคะมีจิตใจนะคะ เคารพและศรัทธาพระองค์ท่านอยู่ที่ไหนก็ไหว้พระองค์ท่านได้และพระองค์ท่านไม่ได้ว่าเลยหรือว่าคุณไม่มีพระองค์ท่านที่บ้านคุณนะคะคุณก็ตั้งจิตอธิษฐานขอความสำเร็จจากท่านแล้วก็ขอพรพระที่บ้านคุณนั่นแหละค่ะแล้วท่านจะมอบความสำเร็จโชคลาภเงินทองให้กับคุณนั่นเองต่อค่ะแล้วยังไงต่อคะสิ่งที่ท่านมาสื่อสารกับคุณท่านอยากบอกให้คุณได้รับรู้นี่คือเป็นปีเกือบปีแล้วนะคะที่เราไม่ได้ทำเกี่ยวข้องกับองค์พระพิฆเนศและนี่คือสิ่งสำคัญที่ท่านได้มาสื่อคุณเมื่อท่านอยากจะลงมาให้เราเปิดเราถึงจะมีโอกาสได้เปิดให้กับทุกคนเชื่อได้แต่อย่างงมงายนะคะต่อค่ะ Oh my god นะคะคุณค่ำคืนนี้นะคะคุณอย่ามีความวิตกกังวลไปเลยนี่คือ The Moon ค่ะคุณยังมีความวิตกกังวลในเรื่องบางสิ่งบางอย่างปัญหาอุปสรรคมันแก้วันเดียวไม่ได้หรอกค่ะแต่ถ้ามันจะแก้วันเดียวได้ก็แค่เราปลดล็อกตัวเองปลดปล่อยใจตัวเองไม่ต้องมีความอ่อมความยมในจิตใจแล้วพูดว่าเดี๋ยวมันก็ผ่านไปเดี๋ยวมันก็ผ่านไปและมันจะผ่านไปนั่นเองนะคะแม่หมอใช้นะคะคำนี้ทุกๆวันเวลาเจอเรื่อง toxic เรื่องอะไรเข้ามาก็ตามแต่ทุกอย่างที่แม่หมอนะคะอ่านไพ่หรือบอกกับไพ่นะคะแม่หมอก็ใช้กับตัวเองด้วยนั่นเองต่อค่ะ Oh my god นะคะ ตอนนี้เวลานี้หัวใจแตกสลายให้คุณนะคะ Five of Cup คุณมีความอ่อม คุณมีความยม คุณยอม คุณยังไม่ยอม หลุดออกพ้นจาก comfort zone นี่คืออะไรคะ แก้วที่มันแตกสลายแล้ว คุณก็ยังพยายามจะประติดประต่อ ทั้งที่มันมีอีก2แก้วที่ตั้งอยู่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นหมายความว่าอะไรที่คุณสูญเสียไปแล้ว อย่าพยายามค่ะ นะคะ ท่านบอกว่าถ้าเป็นเรื่องความรัก หรือการงานที่คุณสูญเสียการงานหรือเรื่องอะไรก็ตามแต่มันได้แตกสลายไปแล้ว อย่าพยายามไปประติดประต่อนะคะ เพราะเรายังมีความหวังอีก2แก้ว ยังรอให้คุณได้ดื่มแก้วกาแฟเย็นๆแบบนี้อยู่นั่นเองโฟกัสในสิ่งที่มี อย่าโฟกัสในสิ่งที่มันไม่ได้ใช่ของของเรานั่นเองนะคะ และยังไงต่อคะ นี่คือองค์พระพิฆเนศท่านมาบอกด้วยความรักความเอ็นดูคุณนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายต่อค่ะ Oh my god ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะนะคะ คุณปรารถนาสิ่งใดเล่าเซเว่นเราบอกแล้วว่า เมื่อคุณโฟกัสในสิ่งที่มี อย่าโฟกัส อย่าไปพยายามปะติดปะต่อสิ่งที่ไม่ใช่ของเราเหมือนแก้วที่แตก และถ้าคุณนะคะปลดล็อกตรงนี้ได้ ชีวิตของคุณจะมีแต่ความสุข เงินทุกสิ่งทุกอย่าง คุณจะ create คุณจะคิด คุณจะ thinking อะไรออกมามากมาย ถ้าคุณไม่เอาตัวเองไปจดจ่อกับสิ่งที่มันสูญเสียไปแล้วนั่นเองนะคะ และนี่คือสิ่งที่ท่านกำลังจะมามอบให้คุณ นับจากนี้เตรียมตัวมีเงินเก็บ มีเงินออมธุรกิจอะไรที่คุณลงมือทำแล้ว ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจคุกกี้ ธุรกิจอาหาร ร้านชากาแฟหรือน้ำอะไรก็ตามแต่ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ สิ่งที่คุณทำกำลังจะนำพาให้คุณได้มีเงินเก็บเงินออมและนะคะ มีรายได้ต่างๆเข้ามาทุกทิศทุกทางนั่นเองต่อค่ะ Oh my god ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ชัยชนะไม่ได้เกิดขึ้นแค่วันเดียวนั่นเองนะคะ นี่คือ Six of Wands นะคะ คุณจะได้รับโอกาสใหม่ๆ สิ่งที่คุณพยายาม อะไรที่เขาเป็นของคุณ มันจะเข้ามาหาคุณอย่างง่ายดาย แต่ถ้าอะไรมันไม่ใช่ของคุณ มันจะหายและมันจะทำลายล้างชีวิตคุณนั่นเอง และตอนนี้เวลานี้คุณพร้อมหรือยังคะ ที่จะกลายเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน แต่ถ้าคุณไม่ได้ แต่ถ้าคุณไม่ได้ทำงานนะคะ ไม่ได้ทำงานองค์กรธุรกิจหรือองค์กรราชการทำงานฟรีแลนซ์ธุรกิจการงานของคุณก็จะได้รับความชื่นชมจากหน่วยงานต่างๆ คุณอาจจะได้โล่รางวัล นี่คือรางวัลแห่งชีวิตคุณก็ได้นะคะ ถ้าคุณไม่ได้ทำงาน เพราะตอนนี้เวลานี้โอกาสดีๆ สิ่งดีๆกำลังจะเข้ามาหาคุณ ปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างอุปสรรคกำลังจะคลี่คลายออกไปจากชีวิตคุณนั่นเอง ขอแค่อย่างเดียวว่าคุณอย่าอ่อมอย่ายมอย่ายึดติดสิ่งที่สูญเสียไปแล้วเท่านั้นเองค่ะ แล้วยังไงต่อคะ สิ่งที่ท่านอยากจะมาบอกคุณ คุณตั้งจิตอธิษฐานเอาเลยนะคะ ต่อค่ะ โอ้ my god มันจบแล้วค่ะ นะคะ นี่คือ The Death นะคะ พลังงานนะคะของพระองค์ท่านสิ่งที่สูญเสียไปแล้ว บางคนเพิ่งเสียญาติไป บางคนเสียคนที่รักไป อย่าอาลัยอาวรณ์แต่บางคนไม่ได้เสียคนที่รักนะคะ เพราะ The Death หมายความว่าสิ่งที่นะคะ พลังงานอ่อมพลังงานโยมพลังงานที่ไม่ดีกำลังจะกลายเป็นพลังงานที่ดีๆ เหมือนคุณได้ชีวิตใหม่กำลังจะเริ่มต้นขึ้นนั่นเองความสำเร็จครั้งใหม่ของคุณกำลังจะเริ่มต้นขึ้น อย่าลืมนะคะ อุปสรรคปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างมาสอนมาเป็นบทเรียนให้เราได้เรียนรู้บทเรียนนั้นไม่มีอาจารย์เข้ามาสอนคุณไม่มีการ take course แต่คุณจะเป็นคนที่จ่ายราคาค่าคอร์สด้วยตัวของคุณเองนั่นเอง เพราะฉะนั้นจงมีสติอยู่กับตัวเองตลอดเวลานั่นเองค่ะ ยังไงต่อคะที่องค์พ่อพิฆเนศอยากจะมาสื่อสารกับคุณค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ จงมีสติค่ะณตอนนี้เวลานี้ The High Priestess ท่านบอกว่านะคะ ให้อยู่กับตัวเองโฟกัสที่ตัวเอง ไม่ว่าคุณมีลูกมีหลาน มีครอบครัวหรือว่าเป็นคนโสด ถ้าคุณเป็นผู้หญิง The High Priestess คุณมีพลังงาน Sixth Sense คุณมีพลังงานบางสิ่งบางอย่าง คุณเองก็รู้ และที่สำคัญให้คุณโฟกัส สิ่งที่คุณมี passion สิ่งที่คุณหลงใหล แล้วคุณก็ต้องลงมือทำ คุณเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคนอื่นเสมอ คนอื่นมีความทุกข์ยากมาหาคุณ คุณ support แต่เวลาที่คุณมีปัญหา คนอื่นไม่สามารถช่วยได้นะคะ แล้วคุณก็ไปขอความช่วยเหลือจากใครก็ไม่ได้ เพราะคุณเป็นคนที่รักเกียรติรักศักดิ์ศรีนั่นเองนะคะ นี่คือตัวตนของคุณ แต่บางคนคุณอาจจะมีผู้ใหญ่เข้ามาอุปถัมภ์ดูแลคุณนั่นเองนะคะ มาคอย support คุณเป็นผู้ชายใจดีต่อค่ะ Oh my god ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะชีวิตคุณก็เหมือนนะคะทางแยกสองทาง The Chariot นะคะตอนนี้เวลานี้ให้คุณโฟกัสที่เป้าหมายโฟกัสธงที่อยู่ข้างหน้าคุณว่ามันเป็นทางที่สะดวกสบายทั้งสองทางนั่นแหละค่ะคุณเลือกได้แล้วว่าคุณจะมีเป้าหมายแบบไหนคนที่เป็นเวอร์ชั่น 2025 ในปีนี้คุณถึงเป้าหมายของคุณหรือยังที่คุณตั้งเป้าหมายตั้ง goal ของคุณไว้ถ้าคุณยังไม่ถึงเป้าหมายรีบวิ่งไปสู่เป้าหมายนะคะนี่คือ Chariot คุณทำได้อยู่แล้วค่ะสิ่งที่องค์พระองค์ท่านมาสื่อสารกับคุณไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงการที่พลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะองค์พ่อพิฆเนศมาสื่อกับคุณแบบนี้เป็นพลังที่ยิ่งใหญ่มหาศาลนั่นเองนะคะต่อค่ะ Oh my god ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ Knight of Cups ถ้าคุณเป็นผู้ชายที่มีอายุ 35 หรือ 25 ปีขึ้นไปนะคะชีวิตการงานของคุณจะมีแต่ความราบรื่นแต่ถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะคะจะมีผู้ชายที่อายุ 25 ปีนะคะมามอบความรักมามอบโอกาสดีๆมาชี้ช่องทางให้กับคุณให้คุณได้เปิดตาเปิดใจมองเห็นตัวตนที่แท้จริงของคุณว่าคุณก็มีของดีอยู่ในตัวนั่นเองนะคะแล้วยังไงต่อคะความสุขกำลังเข้ามาหาคุณแล้วแค่คุณรู้จักปล่อยวางนั่นเองต่อค่ะ Oh my god ขอบคุณค่ะขอบ Six นะคะเตรียมพาสปอร์ตไว้หรือยังคะ Six of Swords ยังไงคุณก็ได้เดินทางไปต่างประเทศใกล้ไกลก็ได้เดินทางแล้วคุณกำลังจะได้หลุดพ้นออกจากอุปสรรคปัญหาเตรียมตัวเดินทางท่องเที่ยวได้เลยค่ะเพราะอีกไม่กี่วันคุณจะมีเงินเข้าเงินเข้าครั้งนี้เป็นเงินเข้าทั้งเงินเดือนแล้วก็มีเงินเก็บแล้วก็ได้เป็นมหาเศรษฐีเพราะมีรายได้ก้อนใหญ่เข้ามารายได้นี้ทำให้คุณปลดหนี้ปลดสินปิดบัญชีเลยค่ะปิดบัญชีครั้งนี้คือปิดบัญชีเครดิตธนาคารใช่ไหมคะปิดบัญชีธนาคารที่คุณเป็นหนี้บัตรธนาคารอยู่นั่นเองนะคะนี่คือสิ่งที่ท่านมาบอกคุณแล้วก็เตรียมตัวท่องเที่ยวโลกใบใหม่ของคุณกำลังเปิดนั่นเองต่อค่ะ Oh my god ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะการที่คุณได้เปิดโอกาสให้กับตัวเองนะคะไม่อ่อมไม่ยมแล้วนี่คือ Six of นะคะ ไม่ใช่ Six of ค่ะ The Lover นี่คือ Six of Swords นี่คือ Six of Wands คุณจะได้เดินทางท่องเที่ยวการเดินทางท่องเที่ยวครั้งนี้นะคะ คุณจะได้เจอคู่รัก คู่ใคร่คู่เสน่หา The Lover แต่บางคนมีคู่รักอยู่แล้ว คู่รักของคุณจะรักกันมาก ท่านมาบอกว่านี่คือองค์พระพิฆเนศท่านมาสื่อสารกับคุณนะตอนนี้เวลานี้ ท่านมาบอกว่าท่านรักและเอ็นดูคุณนะ ท่านถึงได้ลงมาสื่อสารกับคุณ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง คนโสดหรือคนมีครอบครัวก็ตาม คุณปรารถนาเรื่องอะไร ท่านพร้อมที่จะมอบให้คุณ แม้เราจะบอกว่า ให้คุณเลิกอ่อมเลิกยมขนาดไหน ถ้าคุณยังมีความอ่อมความยม พลังงานอ่อมพลังงานยมก็จะอยู่กับคุณ พลังงานที่องค์พระองค์ท่านมาสื่อ อยากจะมอบโชคมอบลาภให้กับคุณ ก็ถอยไปเรื่อยๆ ห่างไปเรื่อยๆ ห่างไปเรื่อยๆ นั่นเองนะคะ ต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ขอให้คุณรักตัวเองค่ะ ถ้าตอนนี้เวลานี้ค่ำคืนนี้ท่านมาบอกคุณว่า I love you นะ ให้มองบนท้องฟ้าและมองที่ดวงดาวนะคะ อีกไม่กี่วัน วันที่ 28 ก็เป็นวันพระแล้วนะคะ และนี่คือก่อนวันพระคุณตั้งจิตอธิษฐาน 3 คืน 3 วันได้เลยค่ะ แล้วสิ่งที่คุณปรารถนา The Star นะคะ The Star ชีวิตของคุณจะกลับมามีความสุขอีกครั้ง ถ้าคุณเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงคนโสด คุณจะสวย คุณจะหล่อขึ้น แต่ถ้าเป็นเจ้าของธุรกิจ คุณอาจจะได้เดินทางแล้วได้ทำธุรกิจใหม่ๆ ได้นั่นเองนะคะ หรือว่าถ้าคนมีคู่แต่งงานมีครอบครัวใหญ่แล้ว ครอบครัวของคุณจะกลับมามีความสุขอีกครั้ง เพราะ The Star กับ The Lover คุณจะได้เจอรักครั้งใหม่มีความสุขอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะคะ และเงินทองเตรียมตัวท่องเที่ยวพาสปอร์ตได้เลยค่ะ ปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างคลี่คลายด้วยตัวของคุณเอง นั่นเองนะคะ นี่คือองค์พลังจากองค์พ่อพิฆเนศมาสื่อสารกับคุณไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงนั่นเองนะคะ วันนี้เตรียมตัวหรือยังคะที่จะได้ปลดล็อกได้ปิดบัญชี ไม่มีความขาดแคลนอีกต่อไป นี่คือการปิดบัญชีที่คุณติดหนี้ธนาคาร เพราะจะมีเงินหลั่งไหลเข้ามาหาคุณ คุณจะปลดล็อกได้ก่อนปี 2568 แน่นอนค่ะ วันนี้นะคะค่ำคืนนี้แม่หมอไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ